จงตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ ก่อนที่จะไม่มีผู้มีพระคุณให้ตอบแทน จงประหยัด ก่อนที่ท่านจะไม่มีเงินให้ประหยัด จงออกกำลัง ก่อนที่ท่านจะไม่มีกำลังให้ออก จงรักสามีภรรยา ก่อนที่ท่านจะไม่มีสามี ไม่มีภรรยาให้รัก และจงทำความดี ก่อนที่ท่านจะไม่มีเวลาให้ทำ กตัญญูส่วนมากทุกคนมี แต่กตเวทีนั้นหายาก ทั้งนี้เพราะการรอคอยเป็นอุปสรรค ซึ่งคนชอบอ้างเสมอว่า รอให้รวย รอให้ว่างก่อนแล้ว จึงค่อยตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ เมื่อใดผู้มีพระคุณจากไป โดยไม่มีวันกลับ เมื่อนั้นความเสียใจอย่างใหญ่หลวง ย่อมบังเกิดมีแก่บุคคลผู้นั้น ชีวิตกับการลงทุน การลงทุนก็เพื่อหวังผลกำไร แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะบางครั้งลงทุนไปแล้ว ขาดทุนก็มี ชีวิตก็เหมือนกัน บางคนใช้ชีวิตขาดทุน แต่บางคนใช้ชีวิตมีกำไร ปกติคนเรามีจิตเป็นใหญ่ คนพาลมีปัญญาทราม ไม่ตามรักษาจิตตน ปล่อยจิตของตนให้ตกไปตามอารมณ์นั้นๆ ดังนั้น บัณฑิตเมื่อรู้ว่าบาปเกิดจากอารมณ์ใดๆ พึงห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆเหตุเกิดแห่งบุญมีสามทาง คือทาน ศีล ภาวนา คนพาลมีปัญญาทราม แม้ทานก็ยังไม่สรรเสริญ นับประสาอะไร ที่จะปฏิบัติศีลและภาวนาเล่า ความจนและการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกผู้มีปัญญาแม้จนก็ไม่พึงก่อหนี้ เลี้ยงชีวิตตนและครอบครัวตามอัตภาพ ความดี ความชั่ว เป็นของเฉพาะตัว ของใคร ของมัน คนอื่นทำให้ไม่ได้ บัณฑิตจึงไม่ยินดี ยินร้าย ในเพราะสรรเสริญและนินทา ยามคับขัน ย่อมต้องการคนกล้า ยามมีปัญหา ย่อมต้องการบัณฑิต จะเห็นใจมิตร คราวมีอันตราย เกมกีฬากับเกมชีวิต มีลักษณะคล้ายกัน ผิดกันแต่ว่า เกมกีฬาสั้น แต่เกมชีวิตยาว เกมกีฬาให้พลานามัย เกมชีวิตให้กำลังใจ เล่นผิดตำแหน่งเมื่อไร ก็เสียคนเมื่อนั้น จากส่วนหนึ่งของหนังสือ พูดให้คิด โดย ดอกเตอร์สุขพัฒน์ทองเพ็ง ให้เสียงบรรยายโดย พระวัชระจารุวโน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
南无汉来甘那婆来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来法嘿苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金子悉利摩诃本多萨弥娑婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无波萨那摩婆伽摩发格多丹斯塔，安阿婆卢西卢迦帝，迦卢帝伊西利，摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云，俱卢俱卢伽摩，嘟噜嘟噜发舍耶帝摩诃发舍耶帝陀那陀那帝利利，是佛来耶，舍来舍来摩摩发摩来，摩帝利伊西伊西舍那舍那阿来舍，波来舍利发舍发胜波来舍耶，呼噜呼噜摩来，呼噜呼噜西利，萨来萨来西。